Yoo-hoo! Yoo-hoo!
え
<laughs>
我那么好那呢呀？
สวัสดีแม็กซ์ สวัสดีมิแรนดา
哎，那好哈。
ใช่แล้วแม็กซ์ดูแข็งแรงมากๆเลย
嗯
Mm. Mandaki.
อยากจะดูอะไรที่น่าประทับใจมากกว่านี้ไหมมิแรนดา
嗯。
Ma Malibu, Okana, Okanama.
จริงเหรอ นายคิดว่านายสามารถเลื่อนหินหนักๆก้อนนั้นได้เหรอ
Oh.
เหลือเชื่อไปเลย นายต้องผลักแรงขึ้นอีกนิด แม็กซ์
哦，
<laughs>
โอ้โอ้
Hmm.
โอ้ไม่ แม็กซ์ติดอยู่ในถ้ำ
那么呢？
เราควรจะไปตามความช่วยเหลือ
嗯。
สวัสดีแมฟเวริก นายกำลังทำอะไรอยู่
Mama, Minama.
นายกำลังฝึกเพื่อที่นายจะวิ่งได้เร็วขึ้นใช่ไหม
Hmm. Ah.
วันนี้ไม่มีเวลาฝึกแล้วนะ มีเหตุฉุกเฉินต้องรีบไป
Uh-oh. Ah.
แม็กซ์ติดอยู่ในถ้ำ เราต้องการรถที่แข็งแรงพอที่จะเคลื่อนย้ายหินก้อนใหญ่
Là-bas.
เป็นความคิดที่ดี ลองดูว่าไมค์ว่างไหม
Hmm.
สวัสดีไมค์
Hey.
กำลังทำอะไรอยู่ กำลังขุดสระน้ำเหรอ เยี่ยมเลย
Mm.
Na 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 na.
ขอโทษนะไมค์แต่มีเหตุฉุกเฉิน แม็กซ์ติดอยู่ในถ้ำ นายมาช่วยหน่อยได้ไหม
Uh-huh.
ขอบคุณนะ
Hmm.
Oh.
ไม่เป็นไรนะแม็กซ์ ความช่วยเหลือกำลังมาแล้ว
อามานาโอมินามา
คิดว่านายสามารถเลื่อนหินก้อนนั้นได้ไหม ไมค์ อืม ไม่ได้ผล
มามาปะตา
Hmm.
เอเมมามาบา
เราต้องให้แม็กซ์ผลักหินออกมาหน่อย เพื่อที่ไมค์จะเลื่อนมันออกมา
เฮ้
เฮ้ยแม็กซ์ได้ยินไหม
Mhm.
โอเค ลองดู นั่นแหละแม็กซ์ทำต่อไปเรื่อยๆ
Uh.
อีกนิดนึงแม็กซ์แล้วเดี๋ยวไมค์จะทำที่เหลือต่อ ทำได้ดีมากแม็กซ์
นาลามาบา
ไมค์แมฟเวอริกคิดว่านายน่าจะเลื่อนหินได้แล้วนะ
Uh-huh, uh-huh.
โอ้ นายมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลย
那么好了呢。
ดีนะที่มิแรนด้าคอยช่วยอยู่ที่นี่
Oh.
ฮ่าฮ่าแน่นอนไมค์นายไปได้แล้วไปขุดสระน้ำต่อให้เสร็จ
啊。
ก่อนอื่นมาทายาที่แผลก่อน ต่อไปก็แปะพลาสเตอร์ยาดีไหม
Mm.
哦。嗯。嗯。
Hmm.
哇。
ทำได้ดีมากมิรันดา จะทำอะไรต่อ
那么呢？
เธอต้องการช่วยไม้เติมน้ำลงสระเพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยเธอใช่ไหม
Mhm.
เป็นความคิดที่ดี นำไปเลยแมฟเวริก แล้วเจอกันใหม่นะ เหล่ารถมอนสเตอร์ทั้งหลาย ดูเหมือนไม้กำลังมีความสุขกับการลาพักร้อน
Hey. Oh yeah. Oh yeah.
โอ้โอ ดูเหมือนพายุกำลังมา เฮ้ย นายควรจะช่วยไหม
Hello.
โอ้ แย่แล้ว เขาไม่ได้ยินเรา
Como
แมฟเวริกมีเหตุฉุกเฉินบนเกาะนายช่วยหน่อยได้ไหม
Hmm.
ไม้ไม่ได้ยินเสียงที่เราเตือนเกี่ยวกับพายุนะแมฟเวริกมันกำลังตรงมาทางเรา
Mama.
เราต้องเอาไม้ออกจากเกาะโดยเร็ว
Ah, mana, minama.
นั่นเมียบางทีเธออาจจะช่วยได้
Parabu. Mama, pata.
Huh?
ไม้กำลังตกอยู่ในอันตรายเธอช่วยเราส่งข้อความไปให้เขาหน่อยได้ไหม
Oh, Minamo.
เยี่ยม
Ah.
ไปกันเลย
Hey.
Minema?
Hey, wey.
โอ้แย่ไปอีกเขาฟังเพลงจนไม่ได้ยินเราเลย
Hey. Ah.
Hey.
เมียเธอเขียนอะไรบางอย่างบนฟ้าเพื่อเรียกร้องความสนใจของเขาหน่อยได้ไหม
Oh.
ว้าวทำได้ดีมาก
Hey, wey.
เออเขาหลับตาเขามองไม่เห็นมันจะทำไงต่อ
Minema? Mama bang. Uh. Uh. Oh. Mama, pata. Mama, minama. Ba da ba.
Hmm.
Minema?
อืมเธอทั้งคู่จะทำอะไร
Mama, mama.
ฮ่าฮ่านั่นน่าจะเรียกร้องความสนใจของเขาได้
Banana, banana, banana. Hey. Oh.
ไม่ มีพายุลูกใหญ่กำลังมา เราต้องรีบไป เร็วเข้า
Mama, Nina, ma. Uh-oh. Huh, huh, huh. Eh?
ในนี้มืดไปหมด ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ฉลาดมากแมฟเวริก นายเอาตะเกียงมาด้วย โอ้ไม่ เราติดอยู่ในนี้ จะทำไงต่อ
Banana, banana, banana,
อ่า เป็นความคิดที่ดี
mama. Hey, haha.
พลัก เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมทุกคน
Hey.
ฮูเร่ พายุสงบแล้ว
Ha ha.
ใช่แล้ว เรามีงานทำความสะอาดที่ต้องทำ แต่ฉันคิดว่าเราควรจะช่วยกันนะ
Ah.
แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ
<laughs>